ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตร แชนแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับก็ วันนี้นะคลิปครั้งนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากคลิปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับเราก็ได้ออกคลิปเกี่ยวกับการคุมเลนไปแล้วนะครับศูนย์ถึงสามวันด้วยกองหลังนะครับบวกไบโอเซฟเฟอร์บวกคาโมชิแล้วก็กลุ่มคลิปถัดมาก็จะเป็นคลิปของเกี่ยวกับการยาคุมฆ่าหญ้านะครับซึ่งการคุมฆ่าหญ้าเนี่ยเราแบ่งเป็นสองระยะระยะที่มาใหม่ล่าสุดเลยก็คือหลังจากทำเทือกหรือหลังจากหว่านข้าวแล้วประมาณสี่วันถึงห้าวันนะอันนี้คือว่ายาคุมฆ่าในระยะที่หนึ่งนะครับก็โดยใช้กองหลังบวกเข้ากับโพลีบีทนะครับแล้วก็บวกเข้ากับคาโมชินะครับวันนี้ก็จะมาคลิปเรื่องของการกำจัดวัชพืชชนิดคุมฆ่าหญ้าในระยะข้าวแปดวันถึงสิบวันหลังจากหว่านข้าวนะครับระยะข้าวในระยะที่ว่าแปดวันถึงสิบวันเนี่ยก็ข้าวก็ถ้าไม่กระทบหนาวก็จะสูงอยู่ประมาณห้าเซนจนถึงสิบเซนแล้วนะครับขึ้นอยู่ว่าเป็นดินทรายหรือดินเหนียวนะมีความชื้นมากความชื้นน้อยนะครับการเติบโตก็ก็จะส่งผลต่อการเติบโตที่ไม่เหมือนกันสำหรับข้าวของเกษตรกรท่านใดที่หว่านได้แล้วประมาณ แปดถึงสิบ วันเป็นระยะที่เราแนะนำให้ ฉีดมากที่สุดเลยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าหลังจากหว่านไปแล้วนี่เจ็ดวันนะครับตัวแรกที่ขึ้นมาตั้งแต่ สี่ห้า วันก็คือหญ้าข้าวนกกับหญ้ากระดูกไก่นะแต่ถ้าเจ็ดวันแปดวันนี่เราจะเริ่มเห็นหญ้าข้าวนกนี่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะขึ้นเยอะเต็มเลยออกมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบนะใบแบๆเล็กๆแล้วไปดูที่โคนมันนี่จะออกสีแดงเรื่อๆนะครับอันนี้ก็คือหญ้าข้าวนก แล้วหญ้าอีกตัวหนึ่งที่จะเริ่มขึ้นมาก็คือ หญ้าดอกขาวหรือว่าหญ้าหญ้าดอกขาวหรือว่าทางอีสานเรียกว่าหญ้าล้มแพ หญ้าสอนรามหญ้ากระน่องไก่ลักษณะของหญ้าตัวนี้นี่ ตอนเล็กๆนี่ ไม่มีสีใดๆทั้งสิ้นนะออกมาสองใบเล็กๆนะใบเป็นเหมือนหยดน้ำ นะครับอันนี้ก็คือหญ้าดอกขาวโคนจะไม่มีสีนะจะแตกต่างจากหญ้าข้าวนกและหญ้ากระดูกไก่นะหญ้ากระดูกไก่จะออกเป็นสีม่วงเข้มนะครับหญ้ากระดูกไก่ส่วนหญ้าข้าวนกจะเป็นสีแดงเรื่อๆแต่ถ้าหญ้าดอกขาวนี่จะไม่มีสีใบออกคล้ายๆหยดน้ำนะครับนี่คือหญ้าดอกขาวเราดูหญ้าตั้งแต่ตอนต้นเล็กได้เลยตอนข้าวประมาณแปดวันเก้าวันจะเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมีอะไรขึ้นอีกก็เป็นในกลุ่มของพวกตระกูลหนวดปลาดุกหรืออีสานเรียกว่าไข่เขียดนะครับ กกทรายอีสานเรียกว่าผือนาผือน้อยนะครับแล้วก็เป็นพวกใบกว้างพวกผักปอดนาเทียนนาโดยเฉพาะเทียนนายังไม่มานะผักปอดนาก็จะเริ่มมานะครับเพราะฉะนั้น ใบแคบและกกจะขึ้นตอนประมาณแปดวันถึงสิบวันที่ชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับ ครับเพราะฉะนั้นในระยะนี้เราจะใช้ยาประเภท คุมและฆ่าในขวดเดียวกันเลยนะครับตัวที่เราแนะนำเลยนะครับ วันนี้จะแนะนำอยู่สองชุดสองชุดด้วยกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาหญ้าดอกขาวเยอะๆนะครับหญ้าดอกขาวเยอะๆเราจะแนะนำตัวนี้เลย บอสนะครับบอสตัวนี้เป็นยาคุมฆ่าหญ้าในขวดเดียวกัน คุมฆ่าหญ้าดอกขาวได้ดีที่สุดนะครับในบรรดายาคุมฆ่า บอสนี่จัดเป็นยาคุมฆ่าหญ้าดอกขาวที่ดีที่สุดนะครับสามารถฉีดจี้ได้ฉีดซ้ำได้ข้าวไม่แดงข้าวไม่งันข้าวไม่อ่านหรืออีสานเรียกว่าข้าวไม่บัดเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็คือตัวบอสนะนอกจากนั้นหลังจากฉีดแล้วสองวันหรือสามวันนี่สามารถเปิดน้ำท่วมยอดข้าวขนาดนี้ได้นี่สมมติว่าเป็นยอดข้าวนะครับท่วมยอดข้าวขนาดนี้โดยที่ไม่มีโดยที่ข้าวไม่ตาย นะครับเป็นยาคุมฆ่าหญ้าหนึ่งเดียวของเมืองไทยนะคือบอสเลยนะที่สามารถปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตายนะครับอันนี้ก็คือตัวบอสนะสำหรับหญ้าดอกขาวนี่เก่งมากๆนะครับนี่ ตัวต่อไปที่เราจะให้บวกเข้ากับบอสนะครับก็คือตัว อาวอนกาดนะครับนี่ก็คืออาวอนกาดนะบวกเข้ากับบอสเลยสำหรับท่านที่มีหญ้าดอกขาวเยอะๆอาวอนกาดนี่ฉายาเขาคือพระเอกตลอดกาลพระเอกยังไงครับเป็นยาแก้น้ำกระด้างได้ปรับสภาพน้ำได้ทำให้เนื้อยาสองตัวสามตัวนี่เข้าเนื้อกันได้ดีโดยไม่เกิดการแยกชั้นนอกจากนั้นยังเป็นแพร่กระจายใบมันใช้อาวอนกาดแล้วไม่ต้องใช้ยาจับใบแล้วตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ยาโดรนพ่นยาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเนื้อยาจะเป็นละอองฝอยนี่เกาะติดกับใบนี่ความเร็วที่ซึมเข้าไปในหญ้าในพืชนี่คือระดับวินาทีนะแห้งเร็วมากซึมเข้าไปเร็วมากเลยนะครับนี่ก็คืออาวอนกาดนะครับบวกเข้ากับบอสได้เลยนะครับชุดนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาหญ้าดอกขาวเยอะๆต้องใช้บอสบวกกับอาวอนกาดนะครับ ครับทีนี้ในนาข้าวของท่านอย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้มีแค่หญ้าดอกขาวอย่างเดียวหรือหญ้าข้าวนกอย่างเดียวนะครับยังมีพวก ก้องแขนหรือว่ากระดูกไก่หญ้าเดือยหญ้าดอกธูปหญ้าก้องแขนหญ้าแดงนะครับยังมีหญ้าข้าวนกยังมีไข่เขียดนะครับยังมีผือนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอ่า ข้าวนกก้องแขนผือไข่เขียดนะครับเราก็จะแนะนำให้บวกเข้ากับตัวโพลีบีทนะครับเอาบอสบวกกับโพลีบีทได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีผลกระทบใดๆกับข้าวทั้งสิ้นจี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงข้าวไม่งันข้าวไม่อ่านอีสานเรียกว่าข้าวไม่บัดนะครับด้วยโพลีบีท แนะนำยาตระกูลนี้นี่แนะนำเป็นยาน้ำนะครับเพราะว่ายาน้ำนี่การดูดซึมนี่เร็วกว่าขนาดของเนื้อยานี่ละเอียดกว่ายาผงนะครับยาผงนี่เราแต่ละบริษัทมีการผลิตที่แตกต่างกันทำให้ขนาดของเม็ดยาเนี่ยไม่เท่ากันขนาดเม็ดยาเล็กเล็กใหญ่นี่มีผลต่อประสิทธิภาพของยาสูงมากเลยนะครับยาที่ละเอียดละเอียดเท่านั้นถึงจะซึมเข้าไปดีแล้วหญ้าตายดียาเม็ดใหญ่เนี่ยหญ้าตายไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเลือกใช้เป็นยาน้ำนี่จะ มีความดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของความเข้มข้นก็จะแรงกว่านะครับในบรรดายาผงต่างๆนะครับนี่คือโพลีบีทนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ต้องการฉีดข้าวระยะแปดวันถึงสิบวันที่ให้ได้ทุกหญ้าทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าดอกขาวหรือหญ้ากระน่องไก่หญ้าสอนลาล้มแพ นะหญ้าข้าวนกนะหญ้าพุ่มพวงหรือว่าหญ้ากอแดงหญ้าแดงหญ้าก้องแขนหญ้าดอกธูปนะครับหรือหญ้านกสีชมพูแล้วยังได้ไข่เขียดผือขึ้นมาด้วยก็แนะนำให้ใช้สามตัวบวกเลยนะครับก็คือตัว บอสบวกโพลีบีทบวกอาวอนกาดคุมและฆ่าหญ้าได้ทุกชนิดในนาข้าวที่ระยะข้าวแปดวันถึงสิบวันนะครับหลังจากฉีดแล้ว สองถึงสาม วันสามารถปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตายจี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงข้าวไม่งันข้าวไม่อ่านและก็ข้าวไม่บัด นะครับอันนี้ก็คือบอสบวกโพลีบีทบวกอาวอนกาดนะครับอ่าอันนี้เป็นชุดนี้เลยนะครับ เป็นชุดคุ้มค่าตอนข้าวระยะที่อ่า แปดถึงสิบวันหลังหว่านแน่นอนนะครับในระยะนี้ใครอยากจะใช้ยาในการป้องกันข้าวงอก ป้องกันเพี้ยกระโดดเสียน้ำตาลไม่ต้องจ้างฉีดหลายๆรอบเราสามารถผสมคามูชิเข้ากับบอสบวกโพลีบีทบวกอาวอนกาดได้เลยนะครับหนึ่งซองนี้ใช้ได้ถึงสิบห้าไร่ นะครับหนึ่งซองใช้ได้ถึงสิบห้าไร่นะครับเมื่อกี้ลืมแนะนำไปว่าบอสบวกโพลีบีทเนี่ยหนึ่งชุดฉีดได้สี่ไร่นะครับหนึ่งชุดฉีดได้สี่ไร่เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาคามูชิไปบวกด้วยเนี่ยต้องใช้บอสถึงสี่ชุด แต่คามูชิใช้แค่ซองเดียวเองนะครับ เพราะว่าหนึ่งซองได้ถึงสิบห้าไร่นะครับนี่ก็คือตัวคามูชิป้องกันข้าวงอกเพี้ยกระโดดเสียน้ำตาลเราสามารถบวกได้เลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องฉีดหลายๆรอบนะครับครับอันนี้ก็คือยาคุมฆ่าหญ้าในระยะข้าว แปดถึงสิบ วันหลังจากที่เราหว่านข้าวนะครับเรายังมียาอีกตัวหนึ่งที่เกษตรกรท่านใด ที่ไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าดอกขาวนะครับ มีเฉพาะกลุ่มพุ่มพวงหรือหญ้าข้าวนกนะข้าวนกพุ่มพวงนะครับแล้วก็พวกหญ้ากก ไข่เขียดผือนาผักแว่นไส้เอี่ยนเทียนนาเราแนะนำให้ใช้ตัวบิวพานิวเจ็ดสิบนะครับบิวพานิวเจ็ดสิบตัวนี้สามารถบวกเข้ากับอาวอนกาดจะทำให้ประสิทธิภาพบิวพานิวนี่ดีขึ้นกว่าเดิมร่วม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายท่านอาจจะเห็นเลขเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยนี่ก็มีทั่วๆไปในท้องตลาดแต่บิวพานิวมีความแตกต่างตรงที่ว่าฉีดแล้วข้าวไม่แดงข้าวไม่บัดเพราะว่า เราแถมยากันข้าวแดงให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นฉีดบิวพานิวนี่เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยกันข้าวแดงข้าวบัด แถมให้กับทุกขวดเลยนะครับหนึ่งขวดใช้ได้อยู่สี่ไร่นะครับนี่คือบิวพานิวสามารถบวกเข้ากับอาวอนกาด หรือโพลีบีทก็ยังบวกได้แต่แน่นอนนะครับคามูชิบวกได้กับยาคุมเลนยาคุมค่ายาฆ่าได้ทุกชนิดเลยกันข้าวงอกใครที่กลัวข้าวงอกหรือไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องข้าวงอกมากวนใจข้าวจะได้โตไวๆก็ให้ใช้คามูชินะหนึ่งซองได้ถึงสิบห้าไร่นะครับคามูชินะครับ ครับอันนี้คือในกลุ่มของยา คุมค่าหญ้าระยะข้าวแปดวันถึงสิบวันในระยะนี้ดีที่สุดเลยนะครับถ้าโตกว่านี้เราก็จะให้เป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะออกคลิปในคลิปถัดไปนะครับส่วนถ้าเล็กกว่านี้เราก็จะแนะนำเป็นกองหลังนะครับทำไมเราไม่แนะนำเป็นตัวบิวพานิวไม่แนะนำเป็นตัวบอสเพราะว่ายาสองตัวนี้ต้องฉีดเข้าตั้งแต่แปดวันจนถึงสิบวันถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดดีที่สุดนะครับยาเหล่านี้นะครับก็อย่างที่ผมชอบเปรียบเทียบเลยว่าเกษตรกรท่านใดจะใช้นี่ต้องซื้อจากแหล่งที่มีความมั่นใจแล้วก็ทางร้านหรือทางบริษัทต้องการันตีเลยว่ายานี่ไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ ยาแต่ละชนิดนี่ชื่อสามัญเกษตรกรหลายๆท่านไปดูที่ชื่อสามัญนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนผมชอบเปรียบเทียบไปฟังว่าร้านขายอาหารตามสั่งกะเพราไก่ไข่ดาว ห้าร้านติดติดกัน ยืนยันได้เลยเนี่ยรสชาติแต่ละร้านห้าร้านนี่ไม่มีทางเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าพ่อครัวคนละพ่อครัววัตถุดิบเนื้อไก่ก็ใช้คนละอย่างกันไก่บ้านไก่ เนื้อนะก็รสชาติก็จะเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบที่ใส่ไม่เท่ากันใส่ไม่เหมือนกันทำให้รสชาติออกมาก็ต้องไม่เหมือนกันแน่นอนนะฉันใดก็ฉันนั้นนะครับยาคุมเลนยาคุมค่า เกษตรกรหลายๆท่านนี่บอกว่าเหมือนกันตัวมันนี้แต่ว่าเราไปฉีดแล้วทำไมถึงไม่เหมือนกัน ก็เพราะว่าคนปรุงคนละคนกัน บริษัทคนละบริษัทก็มีคนปรุงของใครของมันก็เหมือนผัดกะเพรานะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของยานี่จะออกมาไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต้องซื้อในแหล่งที่มั่นใจได้เชื่อใจได้อย่างไทยเจริญพาณิชย์ของเราเนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในนาข้าวไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาเคมียาบำรุงแล้วก็สายพันธุ์ข้าวปลูกเรามีความเชี่ยวชาญทางนี้โดยเฉพาะเลยยาที่เรารับประกันนี่เราขายออกไปแล้วเรารับประกันของเราได้เลยนะครับด้วยรับประกันโดยร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับครับก็สำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางแล้วก็เพจที่กำลังมาแรงใน สื่อออนไลน์ทุกวันนี้ก็คือชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับเกษตรกรสอบถามเข้ามาเยอะมากส่งของทุกวันส่งของเยอะมากเลยนะจัดเป็นเพจที่กำลังมาแรงมีคนติดตามเยอะมากเลยนะครับชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ของอ้ายเต้าหนวดนอกจากนั้นที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขานะครับสามารถไปหาซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นเขตสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรและจังหวัดอุบลแล้วก็ทางบึงกาฬเลยครับสาขาใหม่ล่าสุดกำลังจะเปิดเดี๋ยวเราจะมาแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งนะครับก็สามารถติดต่อหาซื้อกันได้ทุกช่องทางที่ท่านสะดวกท่านถนัดได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียโอ๊ตจากร้านไทยเจริญพาณิชย์ขอแนะนำสินค้าเกี่ยวกับการคุมวัชพืชในนาข้าวไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ